บทที่ 3 การสร้าง Workbook และ Worksheet เราจะเรียกไฟล์ที่ใช้ในโปรแกรม Excel ว่า Workbook ใน1 Workbook จะประกอบไปด้วยตารางข้อมูลหลายหน้า ซึ่งตารางข้อมูลแต่ละหน้าก็จะมีชื่อเรียกว่า Worksheet การจัดการ Workbook และ Worksheet จะทำให้การทำงานมีรูปแบบที่สวยงาม เราสามารถใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพิ่มมากขึ้นสะดวกในการทำงานในรูปแบบต่างๆ การแยกข้อมูลให้อยู่ใน Worksheet ที่แตกต่างกัน ช่วยให้เราสามารถจัดการข้อมูลได้อย่างเป็นหมวดหมู่ เช่น Workbook บันทึกงบประมาณสินค้าบริษัท เราสามารถแยกงบประมาณของแต่ละเดือนไว้ใน Worksheet 3 แผ่น ที่มีชื่อว่ารายเดือน ไตรมาส และรายปี โดยเมื่อบันทึกข้อมูล Worksheet เหล่านี้จะถูกเก็บไว้ในไฟล์เดียวกัน 3.1 การเพิ่ม Workbook เริ่มต้นให้นักเรียนเปิดโปรแกรม Excel ขึ้นมาก่อน จากนั้นเราจะสร้างชิ้นงานใหม่ คลิกที่เครื่องหมายบวก เลือกเอกสารเปล่า หรือ Workbook เปล่า สังเกต Workbook ที่เปิดขึ้นมานี้จะมีแผ่นงานอยู่แผ่นเดียว หรือก็คือชีตหนึ่ง เราสามารถเพิ่ม Worksheet ได้โดยคลิกที่เครื่องหมายบวก ด้านล่างขวามือ จากชีต1ก็จะกลายเป็นชีต2ตอนนี้เรามีสมุดงานอยู่2แผ่น ถ้าเราต้องการเพิ่มอีก1แผ่นแล้วก็คลิกที่เครื่องหมายบวก ในการเลือกทำงานกับ Worksheet ที่ต้องการ ให้เราแตะที่ชื่อ Worksheet นั้น เช่นถ้าต้องการทำงานกับ Worksheet 2 หรือแผ่นงานที่ 2 ก็แตะที่ชีต2 อันนี้ก็จะเป็นสมุดงานของแผ่นที่ 2 นั่นเอง ถ้าต้องการทำงานกับแผ่นที่ 1 ก็แตะที่ชีต1นะครับกรณีที่มีหลายสมุดงาน สมมุติเพิ่มเป็น Worksheet 4 นะครับ แล้วก็แตะเลื่อนเอานะครับ ใช้วิธีการเลื่อนสมุดงานเอานะครับ ตอนนี้นักเรียนก็จะสามารถ เพิ่ม Worksheet และก็ เลือกทำงานกับ Worksheet ที่ต้องการได้แล้วนะครับ 2 อย่างนะครับ 1 การเพิ่ม Worksheet 2 การเลือก Worksheet ที่ต้องการ